ได้แค่เธอ
พี่จะถึงเมื่อไหร่อะคะ
บรรยากาศดีมาก มีใจสุดๆ เป็นไงครับน้องเปรี้ยว สนุกไหมครับ เอาหมามาได้ด้วย ไปไหนครับ
Love Life เลย รถรถเขาจะไลฟ์ผ่านเพื่อ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to ตี ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ น้องข้าวโพดกับน้องเปรี้ยวขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เชิญเป่าอวยพรวันเกิดให้ตัวเองได้ค่ะ
เอามาใกล้น้อง
เย้
ขอบคุณนะคะ
นมเปรี้ยว
ขอบคุณนะคะ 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 ขอบคุณนะ ขอบคุณน้องเปี้ยนะคะ
นมเปรี้ยวได้กินเค้กแล้ว <laughs> ไม่สนใจเลยหลับต่อนมเปรี้ยว
เรามีโอกาสที่มา นอนปฏิบัติธรรมอีกอยู่ค่ะเคยมาแต่ตอนนั้นก็เป็นกระโดนเราค่ะหลาย
พ่อใหญ่ผมจะมาเนี่ย
อื
พ่อใหญ่ผู้บาทผมจะมา
ม
สองสาม
ภาพที่สนใจ
หกหก